เอาแล้วไงครับเขมรซวยหนักของจริง ยูเนสโกฉุนจ่อถอดถอนทิ้งเขาพระวิหารจากมรดกโลก หลังพบหลักฐานเด็ด เขมรไม่ได้ใช้โบราณสถานแค่เป็นฐานทหารเท่านั้น แต่ยังเอาไว้ซุกขีปนาวุธร้ายแรง และอาวุธอีกเพียบ ที่ขัดต่อหลักเกณฑ์ยูเนสโกทั้งเพ โดยก็ทำเอางานนี้ฮุนเซนคิดหนัก เพราะโลกสามารถตัดขาดเขมรทิ้งได้เลย เพราะหลังจากศึกยกสองที่กินเวลายาวนานถึง ยี่สิบ วันที่ผ่านมา ทหารไทยสามารถตีแตกเข้ายึดพื้นที่คืนได้ทุกจุด และสามารถนำหลักฐานของเขมรมากมายจากฐานมาชำแหละ ที่พบทั้งอาวุธ และสมุดหลักฐานการวางทุ่นบึ้ม พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เขมรปฏิเสธแล้วปฏิเสธเล่าว่าไม่มีไม่เคยใช้แถมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการใช้โบราณสถานเป็นฐานทหารที่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขมรใช้ปราสาทตะควาย ปราสาทขนา และเขาพระวิหารเป็นฐานทหาร ซึ่งถือว่าละเมิดต่อสัญญาเจนีวาชัดเจน และผิดต่อหลักเกณฑ์มรดกโลกของยูเนสโก แต่ทว่าล่าสุดครับก็มีอีกหนึ่งหลักฐานที่ชี้มัดเขมร และเสี่ยงทำให้เขาพระวิหารโดนปลดจากบัญชีมรดกโลกถาวรได้เลย หลังล่าสุดได้มีการเปิดเผยภาพฐานทหารและตชดบนปราสาทพระวิหารที่ตอนนี้ถูกทำลายย่อยยับ รวมถึงตัวปราสาทด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่สะดุดตรามากที่สุดก็คือ กล่องเป็นอาวุธที่กระจัดกระจายเต็มพื้นที่ พร้อมทั้งมีภาพจรวดจีนที่แอบซุกไว้ในตัวปราสาท โดยก็ได้มีทางด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้แฉต่อว่า กระบอกเก็บจรวดต่อสู้รถถังในตัวปราสาทพระวิหาร เมื่อปราสาทพระวิหารเป็นที่ตั้งกองทหาร และซ่องสุมอาวุธเพื่อยิงถล่มไทย ต่อให้มันจะเป็นมรดกโลกห่าเหวอะไรก็ตาม เราจึงมีสิทธิ์ที่จะโจมตีภัยคุกคามนั้น หากเขมรไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายกับตัวปราสาท เขมรก็ไม่ควรนำกองทหารหรือตชดเข้าไปประจำการพร้อมอาวุธในตัวปราสาทและพื้นที่โดยรอบ ภาพนี้เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่ผมได้ตัดออกจากคลิปนะครับ เพื่อเอามาแสดงจุดที่เก็บอาวุธของเขมร คลิปได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ทหารไปแล้ว โดยเขมรได้นำเอาจรวดต่อสู้รถถังเก็บไว้ในตัวปราสาท บริเวณระเบียงคด ไม่ทราบว่าเรียกถูกไหมนะครับ ตรงตัวปราสาทชั้นสุดท้ายก่อนที่จะถึงริมหน้าผา ในภาพจะเห็นได้ว่ามีตัวกล่องทรงกระบอก ซึ่งเป็นภาชนะบรรจุจรวดต่อสู้รถถัง ถ้ามองแบบคนธรรมดาไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอาวุธอะไรมากนัก ผมว่ามันคล้ายคลึงกับกระบอกบรรจุจรวดต่อสู้รถถัง ที่ทหารไทยยึดได้จากเนิน หกเจ็ดเจ็ด แต่อย่างว่าต่อให้มีหลักฐานเขมรก็จะแถได้ว่า หนึ่ง เป็นคลิป เอ ไอ สอง ข้างในไม่ได้บรรจุจรวดต่อสู้รถถัง แต่เอาของอย่างอื่นใส่แทน ซึ่งจะว่าด้วยเหตุใดมันก็เป็นเรื่องโกหกทิ้งสิ้น และกลับมานอกจากมาตรการทางการรบแล้ว กระทรวงการต่างประเทศหรือหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้อง ควรที่จะนำเรื่องนี้ไปฟ้องต่อยูเนสโก ให้ปลดปราสาทพระวิหารออกจากบัญชีมรดกโลก เพราะตัวเขมรเองใช้ปราสาทเป็นที่กำบังในการโจมตีไทย กระทรวงการต่างประเทศทำงานหน่อยครับ อย่าขี้กลัวให้มาก หน้าที่คุณมาแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้เองก็ได้มีบทความที่น่าสนใจจาก Facebook อาคมอาสาชำนาญ ที่ได้วิเคราะห์ถึงการใช้โบราณสถานเป็นฐานทหารแบบนี้ มีเสี่ยงสูงที่จะโดนถอดถอนทิ้งจากการเป็นมรดกโลกได้ทันทีว่า
ปราสาทเขาพระวิหารไม่ใช่แค่ก้อนหินหรือสมบัติของเขมร แต่มันคือแหล่งมรดกโลกที่อยู่ภายใต้อำนาจของยูเนสโก และมีพันธกรณีทางกฎหมายระดับสากลที่เรียกว่า Erga Omnes Partes หรือหน้าที่ต่อประชาคมโลกโดยรวม กัมพูชาในฐานะรัฐเจ้าของพื้นที่ มีหน้าที่ต้องอนุรักษ์ คุ้มครอง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องทำให้แน่ใจว่าแหล่งมรดกนั้นจะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นเป้าหมายทางทหาร หรือถูกใช้สนับสนุนปฏิบัติการทางทหารไม่ว่าทางใดก็ตาม โดยมี สี่ ข้อหลักดังนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง การละเมิดอนุสัญญาเฮก คศ หนึ่งเก้าห้าสี่ ภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษ อนุสัญญาเฮกห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใช้พื้นที่โบราณสถาน และพื้นที่โดยรอบเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร เพราะมันจะทำให้โบราณสถานนั้นตกอยู่ในความเสี่ยง เมื่อกัมพูชาเลือกที่จะตั้งฐานยิงและซุกซ่อนจรวดในปราสาท คุณได้แปรสภาพมรดกโลกให้กลายเป็นเป้าหมายทางทหารโดยชอบด้วยกฎหมายทันที หมายความว่าถ้าไทยจะยิงสวนเพื่อทำลายคลังแสงนั้น ไทยทำได้ตามกฎหมายสงคราม และความพินาศที่เกิดขึ้นกับตัวปราสาท กัมพูชาต้องรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ สอง การละเมิดอนุสัญญามรดกโลก คศ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง รัฐภาคีอย่างกัมพูชาต้องป้องกันไม่ให้แหล่งมรดกตกอยู่ในความเสี่ยง การที่คุณลากทหาร ลากจรวด ลากปืนใหญ่เข้าไปอยู่ในระเบียงคด มันคือการบ่อนทำลายวัตถุประสงค์ของยูเนสโกโดยสิ้นเชิง คุณใช้ความเป็นมรดกโลกเป็นตัวประกันในการทำสงคราม นี่คืออาชญากรรมทางวัฒนธรรมที่โลกต้องไม่ให้อภัย ข้อที่ สาม บทบาทและความรับผิดชอบของยูเนสโก โดยคุณอาคมถามแรงไปถึงยูเนสโกว่า คุณไม่ใช่แค่หน่วยงานปั๊มชื่อโบราณสถานใส่กระดาษ แต่คุณคือผู้พิทักษ์ เมื่อมีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยูเนสโกจะนิ่งเฉยไม่ได้ คุณมีหน้าที่ต้องเริ่มกระบวนการตรวจสอบ และจัดตั้งกลไกเฝ้าระวังทันที การที่คุณนิ่งดูดายในขณะที่เขมรใช้ปราสาทเป็นบังเกอร์ยิงไทย มันจะสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ มรดกโลกไม่มีพลังคุ้มครองที่แท้จริง และใครจะเอาปืนไปตั้งในโบราณสถานไหนก็ได้งั้นหรือ ข้อที่ สี่ ผลทางกฎหมายของความนิ่งเฉย ความนิ่งเฉยของยูเนสโกและประชาคมโลกในตอนนี้ อาจถูกตีความได้ว่าเป็นการยินยอมโดยปริยาย หรือ acquiescence หากยูเนสโกไม่ดำเนินการใด ๆ ความน่าเชื่อถือของระบบมรดกโลกทั่วโลกจะพังพินาศทันที และถ้ากัมพูชายังไม่หยุดใช้ปราสาทเป็นคลังแสง ยูเนสโกต้องมีทางเลือกเดียวเท่านั้นคือ การถอดถอนออกจากบัญชีมรดกโลก เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ประเทศอื่นที่คิดจะทำตาม เห็นไหมครับว่าหลักฐานมันแน่นขนาดไหน ทั้งภาพถ่ายกระบอกจรวด ทั้งข้อกฎหมายระหว่างประเทศที่กัมพูชาเหยียบย่ำจนป่นปี้ คำถามคือ กระทรวงการต่างประเทศของไทยจะรออะไรอยู่ครับ หน้าที่ของคุณมาถึงแล้ว นำข้อมูลเหล่านี้ไปตบหน้าเขมรในเวทีโลก นำหลักฐานไปกองบนโต๊ะยูเนสโก แล้วจี้ให้เขาถอดถอนปราสาทพระวิหารทิ้งซะ ในเมื่อเจ้าของพื้นที่ไม่เห็นค่าโบราณสถาน แต่เห็นค่ามันแค่เป็นที่ซ่อนอาวุธ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่โลกจะต้องเชิดชูมันต่อไป และสำหรับพวกเราคนไทยเราชัดเจนครับ มรดกโลกคือเรื่องรอง แต่ความปลอดภัยของแผ่นดินและชีวิตทหารไทยคือเรื่องใหญ่ที่สุด ใครเอาอาวุธมาจ่อหัวเราโดยอ้างว่าตัวเองมีป้ายมรดกโลกคุ้มครอง บอกเลยว่าฝันไปเถอะครับ ถ้าไม่ถอยทหารและอาวุธออกไป ก็เตรียมแรงกระแทกจากกองทัพไทยได้เลย ฝากแชร์คลิปนี้ให้ถึงหูผู้มีอำนาจ และให้โลกได้รับรู้สันดานเขมรด้วยครับ
នេះកន្លែងស្ដេចនេះថៃប្លង់មកតិចទីអស់ហើយបងប្អូនអើយបាក់បែកអស់ហើយព្រះអង្គស្ដេចនេះនឹងទូប្រាសាទព្រះវិហារយើងទាំងមូលបាក់ខ្ទេចអស់ដោយសារស្នាដៃចោរសៀមវាឈ្លានពានវាកំទេចប្រាសាទយើងចោលតែហ្មងខ្ញុំពិតជាឈឺចាប់ណាស់បងប្អូនអើយខ្ទេចអស់គ្មានសល់ទេកន្លែងស្ដេចនេះនេះបងប្អូនខ្ទេចខ្ទេចអស់គ្មានសល់ទេពិតជាសោកស្ដាយហើយបងប្អូន
សាមសិបមួយ មួយរយដប់ពីរ
តិចទីអស់ដល់ប្រហែលរយគ្រាប់ទៅវាប្លង់មកនេះស្ដេចនេះយើង
សាមសិបមួយ មួយរយដប់ពីរ ឬអត់សាមសិបមួយ
ខូចអស់។
តត។